ครับผมก็นะครับสวัสดีผู้ชมช่องไลฟ์สายหวยทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับกับ ผมนะครับสายหวยพารวยนะผมก็ ไลฟ์ที่ผ่านมานะครับผมก็ได้สรุปนะครับ ชุดข้อมูลนะครับชุดสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ จับจากเลขเด่นนะครับผม เลขเด่นสามสูตรนะครับก็ได้ข้อมูลนะครับชุดแรกนะครับ ผ่านไปนะครับผม ก็มีข้อมูลนะครับ มีเลขทั้งหมดนะครับแปดชุดนะครับที่สรุปไว้นะครับในชุดแรกนะครับเป็นการจับนะครับจากเลขที่ชนนะครับ สองตัวนะครับจากหนึ่งสูตร สูตรละสองตัวนะครับ เดี๋ยวในไลฟ์นี้นะผมจะมาจับตัวเลขนะครับ ที่เหลือนะครับที่เราจะมาจับ แล้วก็นะครับชุดเลขเด่นนะครับคู่โต๊ดนะครับก็พี่ๆท่านไหนนะครับที่พลาดชมนะครับ สามชุดนะครับชุดคู่โต๊ดนะครับ ก็สามารถกลับไปรับชมย้อนหลังได้นะครับที่ช่องสายหวยพารวยนะครับผม กดเข้าไปที่ YouTube นะครับพิมพ์คำว่าสายหวยพารวยได้เลยนะครับ พร้อมแล้วก็ไปรับชมนะครับผมชุด สามตัวนะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ งวดวันที่สองนะครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็เป็นชุดที่สองนะครับในชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นการจับนะครับสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนะครับแล้วก็สูตรที่สามนะครับเหมือนเดิมนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับก็นะครับ เลขเด่นของเรานะครับ หนึ่ง สอง ศูนย์นะครับ สูตรที่สองนะครับเด่นสี่ สามนะครับสองนะครับ แล้วก็นะครับ สูตรนะครับที่สามนะครับก็เด่นนะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ ในชุดที่ผ่านมานะครับผมจับ เลขชนนะครับ เลขหนึ่งนะครับกับเลขศูนย์นะครับ แล้วก็ในชุดนี้นะครับจะเห็นว่านะครับเหลือเลขนะครับ ที่ไม่ชนนะครับที่เราจะจับนะครับก็จะเป็นเลขนะครับ เลขสองครับ ก็คือชนนะครับแต่ว่าชนสูตรละหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะจับกับเลขเก้านะครับ จากสูตรที่สามครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งข้อมูลนะครับที่เราจะจับนะครับก็เป็นเลขเศษนะครับ เลขเศษนะครับก็จะเหมือนชุดที่แล้วเลยนะครับ ชุดที่ผ่านมานะครับชุดนี้นะครับเลขเศษนะครับห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ก็จะนำมาจับนะครับ ห้า หกนะครับผมเลขเจ็ดนะครับแล้วก็เลขแปดนะครับ ก็เป็นชุดที่สองนะครับในชุดนี้นะครับสำหรับชุดสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งโต๊ดนะครับ งวดสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็ชุดที่จะจับนะครับก็จะเป็นชุด เลขสองนะครับ ในชุดนี้นะครับจะจับเลขสองนะครับ เลขเก้านะครับ จับร่วมกับ ชุดเลขเศษนะครับก็จะได้นะครับ ตัวเลขที่ได้นะครับ เราจะได้เป็นนะครับผม สองเก้าห้านะครับ สองเก้าหกนะครับ สองเก้าเจ็ดนะครับ สองเก้าแปดนะครับผม สองสี่นะครับห้านะครับ สองสี่หกนะครับผม สองสี่เจ็ดนะครับ สองสี่แปดนะครับ สี่นะครับก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ชุดข้างล่างนะครับสี่กับสามนี่จะให้เป็นชุดรองนะครับเพราะว่านะครับ สี่กับสามนี่ไม่ชนนะครับแต่เราจะนำมาจับ เข้าด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะแยกให้นะครับ ชุดบนนี้จะเป็นชุดเน้นนะครับชุดข้างบนนะครับ ชุดล่างนี่จะเป็นชุดรองครับ สี่ชุดนี้นะครับ เน้นข้างบนนะครับในชุดที่สองนี้นะครับ ผมจะจับชุดรองให้ด้วยนะครับก็จะเป็นชุดนะครับ ที่ไม่ชนนะครับ ชุดต่อมานะครับก็จะเป็นชุด จะเป็นชุดสองนะครับผมสองนะครับ สองสามห้านะครับ สองสามหกนะครับ สองสามเจ็ดนะครับ สองสามแปดนะครับชุดข้างล่างนะครับ ชุดข้างล่างจะเป็นชุดรองนะครับรองลงมาจากชุดบนนะครับ ชุดเน้นนะครับจะให้เน้นแค่สี่ชุดนะครับ ในสูตรนี้นะครับผม เน้นสี่ชุดนะครับ ในตารางนะครับผมใน ชุดนี้นะครับ การจับชุดที่สองนะครับ ชุดข้างล่างนี้จะเป็นชุดรองนะครับ ก็ได้นะครับรวมข้อมูลนะครับ ทั้งหมดนะครับได้เลขสิบสองชุดนะครับ สำหรับสูตรที่สองครับได้เลขทั้งหมดสิบสองชุดนะครับ พี่ๆสมาชิกนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ ก็นำไปเปรียบเทียบกับชุดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับ พี่ๆนะครับถ้าหากว่านะครับชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่พลาดชมนะครับ ข้อมูลนะครับสูตรเลขเด่นนะครับชุดคู่โต๊ดนะครับแล้วก็การจับประกบสองตัวรัฐบาลนะครับสามารถกลับไปรับชมย้อนหลังได้เลยนะครับที่ช่อง YouTube นะครับสายหวยพารวยนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวช่วงก่อนวันหวยออกนะผมจะมาสรุปนะครับ สรุปข้อมูลนะครับ จะมาสรุปข้อมูลชุดเน้นนะครับ ชุด เน้นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งโต๊ดนะครับชุดที่หนึ่งนะครับชุดนี้นะครับ แปดชุดนะครับที่จะมาสรุปให้นะครับแล้วก็จะมาสรุป ชุดเน้นนะครับชุดที่สองนะครับที่จับเมื่อสักครู่นะครับก็คือชุดนี้นะครับ สิบสองชุดนะครับ ก็จะได้ข้อมูลนะครับชุดเน้นออกมาเป็นชุดไหนบ้างนะครับก็รอติดตามใน ไลฟ์หน้านะครับผม ได้เลยนะครับ ก็ในงวดที่ผ่านมานะครับก็ ชุดเลขเด่นนะครับของเรานะครับก็พลาดไปนะครับ น่าเสียดายนะครับเพราะว่าเลขนะครับออกนะครับ เก้าหนึ่งเก้านะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีแค่ใกล้เคียงนะครับนี่เป็นงวดที่ผ่านมานะครับที่ผมเน้นนะครับไฮไลท์สีเขียวครับ ก็จะมีชุดใกล้เคียงนะครับหกเก้าหนึ่งนะครับแล้วก็เจ็ดเก้าหนึ่งนะครับที่ใกล้เคียงครับแต่ก็ถือว่าไม่เข้านะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ขออภัยพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับในงวดนี้นะครับสองพฤษภาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ จะกลับมาเข้าได้อีกหรือไม่นะครับ เหมือนงวด ที่แล้วนะครับก็เข้าชุดโต๊ดนะครับงวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่หนึ่งนะครับเมษายนนะครับ ก็เข้าเป็นชุดโต๊ดนะครับหนึ่งหกแปดนะครับก็มาลุ้นกันงวดนี้นะครับจะกลับมาเข้าอีกหรือไม่นะครับ ก็นะครับ ไลฟ์นี้นะครับก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ที่สำคัญนะครับไม่อยากพลาดชมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับไว้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับผม สวัสดีครับ